เด้ออาจารย์รีวิวเด้อนะครับหนึ่งเครื่องสองเครื่องเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ก่อน ฟังเสียงกลอง ลำโพง ครับ ออกเบิดครับ จบหนึ่งกับสองเนาะ กดได้ปกติเด้อ หยังอีกเนาะ จังหวะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แดนนี่แหละเขาใส่มานำในเครื่อง นะครับมาลองอันนี้ เนาะ แล้วก็กดแต่ละอันเนาะ อันนี้อิหยังเนาะบ่รู้คือกัน ผมมีความชำนาญเนาะครับ อันนี้เป็นหยังเนาะ บ่รู้ว่าแม่นหยัง แล้วก็อิหยังเทมโปเนาะ แล้วก็หยังอีก ซาว หยังต่างๆซอง 4 5 3 2 1ครับกดหน้าจอนะครับ แล้วก็กดหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ก็คือสิหมดแต่ยังอันนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวฟังเสียงเอา ເນາະ ເດີອາຈາน เครื่องนี้ก็สิมีจั่งซี้แหละเด้อเนาะ ภายนอกก็บ่มีฮอยแตกเนาะ บ่มีฮอยแตก รอยร้าวบ่มีเนาะ นี่ตัวหนังสือตัวอิหยังก็ชัดเจนอยู่เนาะ ก็อยากมืดแน่เด้อ เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อนะครับ โอเค เครื่องนี้ปิดเปิดก็ปกติเนาะ ปิดก็ปิดโลดเนาะ ก็สิดับเลยเนาะ สบายดีเด้อ เครื่องที่สองเด้ออาจารย์ เครื่องที่หนึ่งเอามาไว้ข้างเทิงแล้วเนาะ รีวิวแล้ว อันนี้เครื่องที่สองนะครับ หน้าจอนะครับ นะครับ เครื่องที่สองนี่ครับ ก็โอเคเนาะ สภาพก็พอปานกันนะครับ สิไล่โน้ตก่อน นะครับ ปกติเด้อ Intro 1 2 3 4 5 อิหยังน้อนี่ Ending 1 2 3 นะครับ หาสไตล์ นะครับ นะครับ ปกติ อันนี้คือกันเนาะ หน้าจอนะครับ เอ้า บ่เห็น เดี๋ยวเอาใหม่เด้อ หน้าจอ นะครับ นะครับ เด้อ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคเด้ กดติดกดได้เบิดทุกอันเลย S1 S2 S3 S4 นะครับ ยังอีกเนาะ มีเดีย เซิร์ช ชิป ชิป ใส่ไว้เพื่อหยังเนาะ เทมโปนะครับ อันนี้ล็อกหยัง ປ່ຽນຢູ່ໜ້າຈໍเนาะ ตัวนี้เนาะ ออกเต็ป ดรอปคีย์ โอเค ครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ โอเคเด้ออาจารย์